น่ะมันคือมันกินเนื้อแลกเกอร์เข้าไปแล้วนะครับ เราเส้นรอยลึกรอยริ้วอะไรลึกๆนะครับ เราต้องใช้พวกใบ ปลั๊กไม่ติดอีกโอ้ แป๊บนึงครับ เอาใหม่ครับคุณผู้ชมขายหน้าเลยไม่ได้เตรียมของศูนย์ประมาณ 2-3 เที่ยวนะครับ เพื่อให้งานเราน่ะรอยพวกนี้มันจะไม่หายนะครับ มันก็จะเป็นวงเต็มไปหมดเลยนะครับ รอยขึ้นขนแมวอะไรต่างๆ ไม่มีนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมที่ชื่นชอบในงานซ่อมสีรถยนต์ทุกๆท่านเลยนะครับ ตอนนี้คุณผู้ชมกำลังอยู่ในช่องประธานสุธรรมาหรือช่างหนุ่มนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมมาอยู่กับช่องช่างหนุ่มประธานสุธรรมาอีกแล้วครับผม คลิปนี้นะครับจะมาทำอะไรดีนะครับ นี่เลย ที่เห็นอยู่ตรงนี้ คือ ของสองอย่างนี่คืออันนี้คือยาขัด อันนี้ก็คือยาขัดนะครับ คือผมได้ขายยาขัดรอหรือโลอาตัวนี้นะครับ ขายดีมากๆขายดีมากๆก็พี่น้องก็ที่ตอบกลับมาก็คือส่วนมากแล้วจะใช้งานได้ดีมากๆก็คือเงาฉ่ำเนียนอันนี้ต้องบอกก่อนว่า แต่มี คุณผู้ชมบางคนบางท่านก็คือส่วนน้อยนะครับส่วนน้อยก็คือแบบเอาไปแล้ว ไม่รู้ขัดยังไงนะครับก็อาจจะเป็นด้วยความไม่เข้าใจหรืออะไรปัจจัยหลายๆอย่างก็คือขัดแล้วไม่เงานะครับขัดแล้วมีปัญหาเป็นคราบบ้างไม่เงาบ้างนะครับไม่รู้ว่าทำกันยังไงนะครับวันนี้ผมก็เลยจะมา สาธิตรีวิววิธีการใช้งานยาขัด2ตัวนี้นะครับก็คือเป็นสินค้าที่แบบขายดีมากๆนะครับผมก็เลยจะมาทำคลิปเพื่อจะแบบทำวิธีทำนะครับขั้นตอนการขัดว่าจะใช้อะไรบ้างในตัวยา2ตัวนี้นะครับเพื่อให้ได้ผลงานออกมาแบบเงาใสฉ่ำเนียนเหมือนที่ผมเคยทำคลิปมาแต่ก่อนหน้านี้นะครับ เนี่ยนะครับคลิปนี้นะครับติดตามชมกันนะครับว่ายาขัด2ตัวกระปุกเล็กชุดเล็กคืออันนี้คือชุดทดลองนะครับที่พี่น้องสั่งไปใช้งานนะครับ ว่าขัดเหมือนผมไหมนะครับ <laughs> มีวิธีการขัดยังไงบ้างแล้วก็ใช้ใบอะไรขัดใช้เครื่องอะไรขัดนะครับ มาดูกันนะครับผมวันนี้ผมจะมาขัดรถสีดำข้างหลังเนี่ยสีดำก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าถ้าขัดไม่เงาจริงเนี่ยมันก็จะมีพวกริ้วรอยขนแมวอะไรต่างๆนานานะครับวันนี้เราจะมาดูชิ้นงานก่อนขัดแล้วก็หลังขัดนะครับจะเปรียบเทียบกันว่าใช้ผลิตภัณฑ์2ตัวนี้แล้วนะครับผลงานที่ออกมามันจะได้เป็นยังไงบ้างตอนนี้ไปดูชิ้นงานกันก่อนเลยครับ ก่อนอื่นเลยดูชิ้นงานกันก่อนนะครับผมแค่จะมาสาธิต การขัดเท่านั้นนะครับจะไม่ได้ขัดเยอะนะครับคุณผู้ชมเพราะว่ามันจะกินเวลาในคลิปเยอะเกินไปนะครับ ที่เห็นนะครับ นี่นะครับเส้นรอยขนแมวหรือรอยขีดข่วนหรือรอยอะไรต่างๆที่เกิดจากรอยผ้า นะครับก็คือรอยที่เกิดจากการใช้งานสีรถนะครับถ้าเป็นสีดำเนี่ยเห็นไหมครับมันจะเห็นริ้วรอยชัดเจนมากๆเลยนะครับ แล้วก็มันก็ไม่เงาไม่ใสไม่ฉ่ำด้วยนะครับวันนี้ผมจะมาขัดนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าต้องสังเกตนะครับว่าถ้ารอยขีดลึกๆที่แบบว่าลักษณะเอาเล็บจิกลงไปแล้วนะครับมันรู้สึกว่ามันเป็นขั้นน่ะอันนั้นน่ะมันคือมันกินเนื้อแลกเกอร์เข้าไปแล้วนะครับมันก็จะไม่หายนะครับคุณผู้ชมแต่ว่ามันสามารถที่จะจางลงได้นะครับแต่ว่าไอ้เงาไอ้รอยริ้วแสงรอยโฮโลแกรมนะครับ พวกนี้หายแน่นอนนะครับเดี๋ยวไปดูอุปกรณ์กันครับ อุปกรณ์ที่ผมจะใช้ขัดนะครับคือเป็นเครื่องขัดระบบโรตารี่นะครับ เครื่องขัดระบบโรตารี่ก็จะมีหน้าตาอยู่2ประเภทนะครับก็คือประเภทนี้จะนิยมใช้กันในอู่สีรถยนต์นะครับก็คือจะเป็นลักษณะแบบนี้แหละนะครับ ตัวสั้นๆเล็กๆแบบนี้นะครับอันนี้ก็คือเป็นโรตารี่ก็คือหมุนไปข้างเดียวอันนี้ก็เป็นระบบโรตารี่เหมือนกันนะครับก็จะเป็นตัวยาวๆลักษณะตัวยาวๆนะครับอันนี้ก็จะหมุนไปทิศทางเดียวเหมือนกันนะครับก็คือถ้าเป็นอู่รถเขาก็จะนิยมใช้กับพวกใบ8นิ้ว9นิ้วอะไรอย่างนี้นะครับก็คือ จะเป็นการขัดลบรอยกระดาษทรายอะไรเงี้ยกำลังเครื่องมันดีนะครับ รอบมันสูงนะครับมันก็เลยเหมาะกับ งานขัดลบรอยกระดาษทรายอะไรประมาณนี้ครับแต่ทีนี้นะครับผมจะเอาเครื่องพวกนี้มา ใช้กับงานขัดเคลือบสีรถยนต์นะครับคุณผู้ชมแต่ว่าพวกใบพวกเล็กๆมันไม่มีนะครับใบเล็กๆที่มันเป็นเกลียวต่อลักษณะแบบนี้ส่วนมากแล้วมันจะไม่มีจำหน่ายนะครับคุณผู้ชม ผมก็เลยต้องใช้อุปกรณ์เสริมนะครับก็คือเป็นตัวหัวต่ออะแดปเตอร์แบบนี้นะครับ เอามาหมุนเข้าตรงนี้ก่อนวันนี้ผมจะใช้เครื่อง ตัวยาวตัวใหญ่นะครับเพราะว่าผมว่ามันจับถนัดกว่าเครื่องตัวนี้นะครับผมจะใช้เครื่องตัวนี้นี่นะครับ เวลาเราต่อเข้าไปนะครับแล้วมันก็จะสามารถที่จะใช้กับ แป้น หนามเตยขนาด5นิ้วได้นะครับ งานเนี้ยเราจะใช้พวกฟองน้ำ5นิ้วไง ถ้าเกิดว่าพวกฟองน้ำ5นิ้วแบบนี้เห็นไหมครับมันไม่มีเกลียวมันไม่มีเกลียวมันไม่สามารถที่จะแปะอยู่กับเครื่องได้นะครับมันไม่สามารถที่จะแปะไปกับเครื่องโดยตรงได้มันต้องมีที่ยึดเกาะให้มันก่อนก็คือถ้าเป็นเครื่องแบบนี้นะครับก็ต้องมีหัวอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับใส่เข้าไปก่อนและทีนี้ก็ใช้แป้นหนามเตย5นิ้วนะครับ หมุนเข้า กับ ตัวแปรงหัวแปรงอะแดปเตอร์ตัวนี้ นี่นะครับแต่ทีนี้มันก็พร้อมที่จะใช้งานกับพวกใบฟองน้ำได้แล้ว นี่นะครับ วันนี้ผมจะมาใช้เครื่องโรตารี่ขัดนะครับเพราะว่าส่วนมากแล้วนะครับพี่น้องก็คงจะมีแต่เครื่องขัดโรตารี่นะครับส่วนมากนะครับไม่ได้หมายความว่าทุกคนส่วนมากแล้วจะมีแต่เครื่องขัดโรตารี่จะไม่มีเครื่องขัด DA แต่ถ้าเป็นเครื่องขัด DA พวกนี้ไม่ต้องแปลงนะครับสามารถที่จะเอาใบฟองน้ำพวกนี้ไปแปะกับเครื่องขัด DA ได้เลยหัวขัด DA ก็จะเป็นแบบส่วนมากก็จะเป็นแป้น5นิ้วอยู่แล้วนะครับแต่ว่าถ้าเป็นโรตารี่นะครับที่ใช้กับพวกใบขนแกะใหญ่อันนี้ต้องมีตัวแปลงนะครับ ต้องมีหัวแปลงแบบนี้แล้วก็ต้องใส่แป้นแบบนี้ด้วยแล้วก็ใส่ใบ5นิ้วได้เลยเดี๋ยวไปเจอกันที่ชิ้นงานครับ ก่อนอื่นเลยนะครับผมจะแปะชิ้นงานแยกเป็น2ฝั่งนะครับ ระหว่างขัดและไม่ขัดนะครับ คิ้วพวกขอบยางดำๆเนี้ยต้องติดไว้นะครับต้องติดไว้เพราะว่า ถ้าเกิดว่าคราบยาขัดไปโดนมันจะเป็นสีขาวนะครับ มันจะเช็ดออกลำบากนะครับคุณผู้ชม เราจะขัดฝั่งนี้นะครับ โอเคครับผม ในขั้นตอนแรกนะครับริ้วรอยนะครับที่มีเส้นขนาดลึกนะครับ ที่มีเส้นรอยลึกรอยริ้วอะไรลึกๆนะครับเราต้องใช้พวกใบปั่น ที่มีความแข็งนะครับ งานนี้เรา จะตัดฟองน้ำตัด ขนแกะทิ้งออกไปเลยนะครับเราจะมาเริ่มต้นที่ฟองน้ำเลยนะครับเพราะว่าพวกใบฟองน้ำเนี่ยมันจะสร้างริ้วรอยให้กับชิ้นงานเราน้อยมากๆนะครับผมถ้าเป็นขนแกะเนี่ยจะทิ้งริ้วแสงริ้วรอยไว้เยอะนะครับเพราะฉะนั้นผมจะเริ่มด้วยฟองน้ำเลยนะครับ ถ้าพี่น้องจะขัดรถขัดสีตัวเองนะครับขัดแค่ขัดเงานะครับไม่ได้ปรับผิวไม่ได้อะไรนะครับก็คือขัดให้มันเงาแล้วก็ลบเส้นขนแมวบางๆอะไรประมาณนี้นะครับผมก็แนะนำนะครับผมเป็นฟองน้ำเนื้อแข็งก่อนนะครับ ใช้คู่กับยาขัด310ตัวนี้นะครับผม ก็จะเป็นเนื้อครีมแบบนี้นะครับก็คือเป็นยาขัดหยาบแต่ว่ามีความเงามากๆเดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้เห็นนะครับว่ามันจะเงาแค่ไหนนะครับ ยังไงต่อล่ะ ก็คือวิธีขั้นตอนการขัดอะไรต่างๆนะครับจะดูไปกันพร้อมๆกันเลยนะครับผมจะทำให้ดูทีละขั้นตอนเลย1นะครับขัดด้วยใบฟองน้ำหน้าแข็งนะครับแล้วก็พร้อมกับยาขัด310นะครับผมไปดูกันครับ ก่อนอื่นเลยเราต้องแปะ แป้นกับใบฟองน้ำนะครับพยายามนะครับคุณผู้ชมพยายามแปะให้มันตรงจุดศูนย์กลางนะครับ เพราะว่า ถ้าเกิดว่าแปะบิ่นไปข้างใดข้างหนึ่งนะครับ มันจะเกิดการเหวี่ยงของใบปั่นมันจะปั่นไม่เสถียรนะครับผมเพราะฉะนั้นควรจะแปะให้ตรงกลางๆนะครับผมหลังจากนี้ก็ไปป้ายยาขัดกันเลยครับ วิธีการป้ายยาขัดนะครับเราจะป้ายแค่เล็กน้อยเท่านั้นนะครับ เราจะใช้มือเราป้ายน้ำยาขึ้นมาประมาณนี้พื้นที่การขัดเราจะขัดไปเพียงบริเวณประมาณนี้นะครับเราจะไม่ขัดทีละเยอะนะครับ เพียงเท่านี้นะครับคือป้ายยาขัดไม่ต้องป้ายเยอะนะครับ1เปลืองของนะครับ2ขัดนานขัดไม่ลงนะครับคุณผู้ชมเราป้ายน้อยๆนะครับเราอาศัยการขัดหลายเที่ยวเอานะครับ ที่ว่าหลายเที่ยวเนี่ยไม่เกิน3เที่ยวนะครับเดี๋ยวไปดูการขัดรอบที่1กันครับ ก่อนขัดนะครับเราต้องเกลี่ยยาขัดก่อนนะครับเกลี่ยยาขัดให้ทั่วชิ้นงานก่อนแล้วก็เปิดรอบเบาๆนะครับผม ปลั๊กไม่ติดอีกอู้ แป๊บนึงครับ เอาใหม่ครับคุณผู้ชมขายหน้าเลยไม่ได้เตรียมของมาก่อนอู้ เปิดรอบช้าๆก่อน เปิดรอบอาจจะ1หรือ2นะครับเพื่อจะเกลี่ยยาขัดให้ทั่วๆก่อน นะครับแล้วจากนี้เราก็เร่งไปสปีดที่3นะครับ ค่อยๆขัดไปเรื่อยๆนะครับผม โอเคเดี๋ยวไปดูกันครับ มาดูความเงาก่อนนะครับอันดับแรกความเงาสองฝั่งนะครับ เห็นไหมครับมันจะมีความเงาโดดขึ้นมาเลยนะครับอันนี้คือการขัดหนึ่งเที่ยวนะครับมันเงาขึ้นแต่ว่าไอ้ริ้วรอยที่พวกลึกๆนะครับมันอาจจะมีรอยลึกบ้างต่ำบ้างนะครับพวกรอยบางๆเนี่ยมันหายไปแล้วนะครับแต่ว่ามันยังมีรอยลึกๆอยู่นะครับบางรอยก็อาจจะหายบางรอยก็อาจจะไม่หายนะครับถ้าลึกเกินไปนะครับเราก็จะทำอยู่ประมาณนี้นะครับด้วยใบขัดหยาบด้วยยาขัด310ประมาณ 2-3 เที่ยวนะครับเพื่อให้งานเราน่ะมันเนียนก่อนนะครับเพื่อเป็นการปรับผิวไปก่อนนะครับคุณผู้ชมไปขัดกันต่อครับ หลังจากขัดเที่ยวที่2เดี๋ยวมาดูกันอีกทีครับ เราจะเห็นนะครับว่าผิวมันเริ่มใสขึ้นนะครับ จากผิวตรงนี้นะครับก็คือเป็นแบบลักษณะมีฝ้าๆนิดหน่อยนะครับหลังจากขัดไป2เที่ยวผิวมันจะใสขึ้นนะครับแต่ทีนี้นะครับ คือ ใบหยาบนะครับอันนี้นะครับเปรียบเทียบกับใบขนแกะได้เลยนะครับคุณผู้ชม เปรียบเทียบความหยาบเนี่ยเท่ากับใบขนแกะเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ เป็นปกติโดยธรรมชาตินะครับเขาจะทิ้งรอยแบบเหมือนหมองคล้ำอย่างนี้นะครับเป็นหมองหมองฝ้าๆแบบนี้นะครับอยู่บนผิวงานนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะขัด ชักเงาขัดด้วยฟองน้ำที่ละเอียดขึ้นนะครับก็คือเป็น ใบฟองน้ำสีส้ม อันนี้นะครับมันก็จะนุ่มขึ้นนะครับ แล้วเราก็จะใช้กับ ยาขัดชักเงา อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน ยาขัดชักเงาอยู่ไหน เอาหายเดี๋ยวหาก่อนอยู่ไหนเรา อยู่ไหนอ๋ออยู่นี่โอ้โหทำคลิปไม่พร้อมเลย <laughs> นี่นะครับเป็นยาขัดชักเงาเพื่อจะเอามาลบเส้นนะครับแล้วก็เพิ่มความเงาใสฉ่ำให้อีกนะครับ เพิ่มความเงาความใสให้กับชิ้นงานนะครับเดี๋ยวเรามาขัดตัวนี้กันต่อเลยนะครับด้วยใบขัดสีชมพูนะครับ สีเขียวเนี่ยผมปั่นไป2รอบนะครับแล้วก็จะได้ออกมาแบบนี้นะ อันนี้คือไม่ได้ขัดนะครับพวกรอยแบบนี้หายไปแล้วนะครับ พวกรอยแบบนี้ที่อยู่ฝั่งนี้เนี่ยหายไปแล้วนะครับ ก็จะเหลือแต่พวก รอยที่เกิดจากใบปั่นสีเขียวนะครับก็คือเป็นฟองน้ำเนื้อแข็งเราจะใช้ใบฟองน้ำเนื้ออ่อนแล้วก็ยาขัดที่ละเอียดขึ้นนะครับมาลบรอยริ้วแสงพวกนี้นะครับไปกันต่อครับ นะครับต่อไปเราจะขัดชักเงาแล้วก็ลบเส้นไปด้วยในตัวนะครับก็คือวิธีการเปิดนะครับกดตรงฝากดข้างนึง นะครับมันก็จะบีบขึ้นนะครับ เราจะใช้ สักประมาณ4จุดนะครับคุณผู้ชม ประมาณนี้นะครับแล้วก็เอาไปปั่นที่ชิ้นงานได้เลยนะครับ กดแปะไว้ก่อนนะครับ อันนี้เราจะขัดในรอบต่ำนะครับประมาณ2 ครึ่งนะครับ อันนี้เราจะขัดบดไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าคราบยาขัดมันจะขึ้นเงานะครับคุณผู้ชม เราจะขัดวนไปเรื่อยๆนะครับการขัดเครื่องโรตารี่เราจะกดแช่ที่เดิมไม่ได้นะครับ มันจะเกิดความร้อนแล้วจะเกิด หน้าสีเราอาจจะไหม้ได้นะครับ เราต้องขัดวนไปเรื่อยๆนะครับผม ตอนนี้จะเห็นว่า สีเนี่ย มีความใสขึ้นมาเยอะเลยนะครับ นะครับเราก็ขัดไปเรื่อยๆจนกว่านะครับ จนกว่าคราบยาขัด มันจะหายนะครับคุณผู้ชม ขัดชักเงาใช้รอบต่ำๆนะครับ โอเค เที่ยวเดียวก็น่าจะพอแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับ เช็ดคราบสักเล็กน้อยนะครับผ้าที่เอามาเช็ดนะครับคุณผู้ชมควรจะเป็นผ้าไมโครไฟเบอร์ที่มีความนุ่มนะครับถ้าเกิดว่าเป็นผ้าที่แข็งๆเนี่ย มันก็จะทำแบบพวกรอยขนแมวรอยขีดข่วนให้กับสีรถเราได้ครับ มาดูกันครับ ผมจะลอกเทปกาวที่แปะ คั่นชิ้นงาน นะครับจะให้ดูสองฝั่งนะครับ อันนี้เป็นการขัดแค่2ขั้นตอนเท่านั้นนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวผมจะให้ดูใกล้ๆนะครับ เป็นไงครับ ฉีกอีกฝั่งนึงเลยนะครับ เห็นไหมครับ คนละโลกเลยนะครับที่ขัดสีดำเนี่ยคือมันจะได้เห็นชัดนะครับผมว่า ความเงาความใสความเนียนนะครับการลบริ้วแสงริ้วเส้นอะไรพวกเนี้ย แต่ก่อนขัดน่ะ ดูผิวก่อนขัดนะครับคุณผู้ชม เนี่ยนะครับรอยขยุกขยุยที่อาจจะเกิดจากอาจจะมีคราบยางมะตอยหรืออะไรมาติดนะครับที่รถลูกค้าแล้วก็เขาก็ใช้ผ้านะขยี้ขยี้นะครับมันก็เลยเกิดเป็นแบบขยุกขยุยแบบนี้นะครับ แบบเนี้ยนะ ถ้าไม่ใช้ผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับถ้าขัดผิดวิธีนะครับ รอยพวกนี้มันจะไม่หายนะครับมันก็จะเป็นวงเต็มไปหมดเลยนะครับ แต่เนี่ยผมขัดหยาบแค่2คือขั้นตอนแรกเนี่ยคือเน้นรอยลึกๆพวกนี้นะครับให้มันหายให้มันจางมากที่สุดนะครับ เห็นไหมครับคุณผู้ชมถ้ารอยลึกๆแบบนี้นี่มันไม่หายนะครับคือมันเป็นรอยที่กินเนื้อแลกเกอร์นะครับรอยที่กินเนื้อแลกเกอร์เข้าไปมันสะดุดนะครับมันสะดุดปลายเล็บ แบบนี้ไม่หายนะครับแต่ว่าดูจางลงนะครับเห็นไหม มันจะจางลงนะครับรอยขึ้นขนแมวอะไรต่างๆไม่มีนะครับเพราะว่าเราใช้ ตัวฟองน้ำอันนี้เป็นแค่ตัวฟองน้ำระดับกลางนะครับและยังมีฟองน้ำสีดำซึ่งละเอียดกว่านี้นะครับถ้าเอามาปั่นซ้ำเข้าไปอีกนะครับเนียนกว่านี้อีกนะครับคุณผู้ชม เนี่ยผมทำให้ดูว่าขั้นตอนง่ายๆแค่2ขั้นตอนนะครับที่ผลงานที่ได้ออกมา ก็เป็นที่น่าพอใจนะครับ เห็นไหมครับมันใสแตกต่างกันมากๆเลยขัดกับไม่ขัด นะครับคุณผู้ชมก็วิธีการขั้นตอนก็ง่ายๆนะครับตามคลิปที่ผมทำมาเลยนะครับ ไม่มีการเมคอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับผมน้ำยาที่ใช้ก็เซตนี้นะครับเป็นเซตทดลองที่ขายดีมากๆเลยนะครับผมนี่นะครับ รอ310แล้วก็รอ1020ในไซส์เล็กๆแบบนี้นะครับชุดเล็กๆแบบนี้นะครับถ้าขัดลักษณะแบบนี้นะครับแค่ขัดเงาแบบนี้นะครับใช้ได้ 4-5 คันนะครับคุณผู้ชมชุดเล็กๆเนี่ยไม่เปลืองนะครับเห็นที่ผมป้ายไหมผมป้ายนิดเดียวเองเอาใช้ปลายนิ้วเนี่ยป้ายแตะแตะแตะนะครับบริเวณการขัดก็จะขัดอยู่ประมาณนี้นะครับก็คือแบ่งครึ่งแค่นี้แหละหน้างานก็ขัดไปส่วนฝั่งนี้ก็ขัดไปอีกหน้าหนึ่งนะครับ ไม่ได้ขัดรวมทั้งหมดนะครับเราจะขัดเป็นชิ้นๆไปทีละเล็กละเล็กนะครับผมก็จะขัดอยู่ประมาณเนี้ยพอขัดครึ่งนี้เสร็จก็จะมาขัดครึ่งนี้ก็ไปเรื่อยๆจนกว่ารอบคันนะครับคุณผู้ชมผลงานที่ได้ โอเคนะครับ ชัดเจนนะครับ โอเคสุดท้ายนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าพี่น้องท่านไหนสนใจสินค้านะครับขายของซะเลยแม่มาถึงขั้นนี้แล้ว <laughs> ชุดยาขัดนะครับผมชุดนี้นะครับก็ลองทักทายเข้ามาได้นะครับไม่ว่าจะเป็นใบฟองน้ำนะครับใบฟองน้ำที่จริงมันมี4เบอร์เลยนะผมเอาแค่เบอร์หยาบและเบอร์กลางมานะครับแล้วก็ถ้าพี่น้องท่านไหนที่มีเครื่องขัดโรตารี่อยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องขัดโรตารี่ที่เบื้องต้นนะครับหรือเป็นเครื่องขัดโรตารี่แบบนี้นะครับ หัวต่อตรงนี้ก็มีจำหน่ายนะครับคุณผู้ชมนี่นะครับแล้วก็แป้น5นิ้วตรงนี้ด้วยนะครับ ชุดนี้นะครับชุดนี้ก็มีจำหน่ายก็ลองทักทายเข้ามาถามไถ่ดูเรื่องราคาหรืออะไรกันได้นะครับผมวิธีการขั้นตอนการขัดก็ประมาณนี้นะครับผมไม่ยุ่งยากนะครับไม่ยุ่งยากนะครับผลงานที่ได้ก็นี่เลยขั้นตอนง่ายๆครับ ขัด1ใบเขียวผมขัดแค่2เที่ยวอันนี้ก็แล้วแต่ชิ้นงานของคุณผู้ชมนะครับว่ามีผิวยังไงบ้างรอยลึกรอยตื้นมันอาจจะไม่เท่ากันแต่ผมขัด รถที่มีรอยด่างประมาณนี้ผมขัดหยาบแค่2เที่ยวแล้วก็มาปั่นชักเงาด้วยใบสีส้มอีก1เที่ยวผลงานที่ได้มันออกมาแบบนี้ ผมก็พอใจนะผมก็ว่าโอเคนะครับสำหรับการขัดเงาลบริ้วรอยนะครับ โอเคครับคุณผู้ชม สุดท้ายนี้นะครับถ้าพี่น้องท่านไหนสนใจนะครับก็สามารถที่จะแอดไลน์นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งไลน์ไว้ ในท้ายคลิปนี่แหละ <laughs> เป็นเบอร์โทรศัพท์ผมด้วยแล้วก็เป็นไลน์ผมด้วยก็แอดเข้ามาถามไถ่พูดคุยกันได้นะครับผมเรื่องงานขัดสีนะครับว่าขัดแล้วไม่เงาขัดแล้วเป็นยังไงก็ลองพูดคุยปรึกษากันได้นะครับหรือว่าสนใจสั่งซื้อสินค้าก็มีจำหน่ายนะครับคุณผู้ชมถ้าขัดไม่เงาขัดอะไรขัดไม่เงาขัดลายขัดยังไงลองทักทายมาถามผมได้นะครับผมก็พอจะแนะนำได้นะครับก็ไม่ถือว่ามือโปรมือเก่งนะครับแต่ก็ขัดได้ในระดับนี้แหละครับคุณผู้ชม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคุณผู้ชมสวัสดีครับ